วงการ AI เดือด ใครจะเชื่อว่าแค่ปีเดียว Gemini จะโตพรวดพราดขนาดนี้ แย่งส่วนแบ่งการตลาดมาจาก ChatGPT ไปได้ไม่น้อยเลยทีเดียว แถมผู้ใช้ก็เปลี่ยนไปแล้ว จากแค่ถามตอบกลายเป็นยุค สร้างแชร์ด้วย AI เต็มตัว มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น Gemini เติบโตแบบก้าวกระโดดภายใน สิบสอง เดือนที่ผ่านมาจริง ๆ ครับ ส่วนแบ่งการเข้าชม Traffic Share เพิ่มขึ้นจาก หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ไปเป็น สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ยอดผู้ใช้พุ่งกระฉูดก็คือฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Nano Banana ชื่อน่ารักแต่ฤทธิ์เดชไม่น่ารักนัก ในขณะเดียวกัน OpenAI ก็เปิดตัว Sora App สร้างวิดีโอสุดล้ำทำให้พฤติกรรมผู้ใช้ทั่วโลกเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนสู่ยุคที่เรียกว่า สร้างแชร์ด้วย AI อย่างเต็มรูปแบบ Gemini แรงจริง ยอดการเข้าชม Gemini เติบโตอย่างต่อเนื่อง และเริ่มแย่งพื้นที่จาก ChatGPT ในบางภูมิภาคแล้วนะครับ สาเหตุหลักๆ ก็มาจากฟีเจอร์สร้างภาพ Nano Banana ที่กลายเป็นกระแสไวรัลไปทั่วบ้านทั่วเมือง ผู้ใช้เปลี่ยนไปแล้ว พฤติกรรมของผู้ใช้ AI เปลี่ยนจากการใช้เพื่อค้นหาคำตอบมาเป็นการใช้เพื่อสร้าง และแชร์คอนเทนต์บนโซเชียลมีเดียมากขึ้น กลายเป็นเทรนด์สำคัญของตลาด AI ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยทีเดียว สร้างแชร์คือเทรนด์ กระแสการสร้างและแชร์สะท้อนให้เห็นจากความนิยมของเครื่องมืออย่าง Nano Banana ของ Gemini และแอปสร้างวิดีโอ Sora ของ OpenAI ที่กระตุ้นให้ผู้ใช้สร้างผลงานเจ๋งๆแล้ว เอาไปอวดชาวโลก ศึก AI ระลอกใหม่เริ่มต้นแล้ว ข้อมูลล่าสุดจาก SimilarWeb เว็บไซต์วิเคราะห์ข้อมูลการเข้าชมเว็บไซต์ เผยให้เห็นว่า Gemini ของ Google กำลังขยายส่วนแบ่งตลาดอย่างต่อเนื่อง ด้วยอัตราการเติบโตที่น่าทึ่งถึงเท่าตัวในรอบปีที่ผ่านมาในขณะที่ ChatGPT ของ OpenAI เริ่มที่จะเสียเปรียบในบางตลาดหลักๆ ไปบ้างแล้ว รายงาน Generative AI Traffic Share อ้างอิง https colon slash slash www similar com slash com slash wp content slash upload slash สองศูนย์สองห้า slash หนึ่ง ศูนย์ slash attachment global AI tracker หนึ่ง pdf https colon slash slash www similar com slash com slash wp content slash upload slash สองศูนย์สองห้า slash หนึ่ง ศูนย์ slash attachment global AI tracker หนึ่ง pdf ข้อมูลณเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งวัดจากสัดส่วนการเข้าชมเว็บไซต์ และแพลตฟอร์ม AI ทั่วโลกระบุว่าส่วนแบ่งการเข้าชม Gemini เพิ่มขึ้นจาก หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์เมื่อปีก่อน เป็น สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ในปัจจุบัน ในขณะที่ ChatGPT ลดลงจาก แปดสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เหลือ เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์แม้จะยังคงเป็นผู้นำตลาดโดยรวม แต่แนวโน้มนี้แสดงให้เห็นว่าผู้ใช้เริ่มหันไปใช้แพลตฟอร์มอื่นๆ มากขึ้นแล้ว แต่ตรงนี้แหละที่น่าสนใจ ChatGPT ยังคงเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แต่การที่ Gemini โตเร็วขนาดนี้แสดงว่าผู้ใช้เริ่มมองหาทางเลือกอื่นแล้วจริงๆ Nano Banana ม้ามืดที่ปลุกกระแสให้ Google หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ช่วยผลักดันให้ Gemini เติบโตอย่างรวดเร็ว ก็คือฟีเจอร์แก้ไขภาพ AI ที่ Google เปิดตัวในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้ชื่อ Nano Banana ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Gemini สองจุดห้า Flash ชื่ออาจจะดูตลกแต่ความสามารถนี่ไม่ตลกเลยนะครับ ทาง Google บอกว่า Nano Banana ถูกใช้งานสร้างภาพไปแล้วมากกว่า ห้าพัน ล้านภาพ โมเดล AI ตัวนี้กลายเป็นกระแสไวรัลในโลกออนไลน์อย่างรวดเร็ว เพราะชื่อที่แปลกและจำง่ายแถมยังใช้งานสนุก และมีลูกเล่นมากมายที่ผู้ใช้แชร์ต่อกันจนติดเทรนด์บน TikTok และ X Twitter เดิม สร้างการมีส่วนร่วมของผู้ใช้จำนวนมาก นอกจากนี้รายงานจาก eMarketer อ้างอิง https colon slash slash www emarketer com slash content slash nano ขีด banana ขีด purpose ขีด gemini ขีด top ขีด off ขีด ios ขีด app ขีด store ขีด downloads question mark utm underscore source เท่ากับ check com https colon slash slash www emarketer com slash content slash nano ขีด banana ขีด purpose ขีด gemini ขีด top ขีด off ขีด ios ขีด app ขีด store ขีด downloads question mark utm underscore source เท่ากับ check com ยังชี้ว่า Gemini เคยขึ้นเป็นแอปฟรีอันดับหนึ่งบน iOS App Store ในสหรัฐอเมริกาโดย Nano Banana เป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยผลักดัน ข้อมูลจาก Efficious อ้างอิง https colon slash slash efficacious com slash https colon slash slash efficacious com slash ยังระบุว่ายอดดาวน์โหลดของแอป Gemini เพิ่มขึ้นถึง สามร้อยสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบช่วงปลายเดือนกรกฎาคม ถึงต้นเดือนตุลาคม และเฉพาะในสหรัฐอเมริกายอดดาวน์โหลดเพิ่มขึ้น แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ในช่วงเวลาเดียวกันในขณะที่คู่แข่งอย่าง Firefly ของ Adobe ลดลง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์อย่างไรก็ตามแม้ว่าตัวเลขเหล่านี้จะแสดงให้เห็นว่า Gemini กำลังมาแรง และเริ่มแย่งส่วนแบ่งจาก ChatGPT ได้ในบางภูมิภาคและแพลตฟอร์มแต่ข้อมูลจาก SimilarWeb ชี้ให้เห็นว่า ChatGPT ยังคงมีผู้ใช้ที่เหนียวแน่น สูงกว่า และยังคงครองอันดับผู้เยี่ยมชมเว็บไซต์และแอปโดยรวมมากกว่า Gemini อยู่ดีตรงนี้เป็นจุดที่ต้องจับตาดูต่อไป ว่า Gemini จะสามารถรักษาโมเมนตัมนี้ไว้ได้นานแค่ไหน OpenAI สู้กลับ เปิดตัว Sora แอปสร้างวิดีโอสุดฮิต ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด OpenAI ก็ไม่ยอมน้อยหน้าเปิดตัวแอปสร้างวิดีโอที่ชื่อว่า Sora ซึ่งสามารถสร้างคลิปวิดีโอจากข้อความ Text to Video ได้โดยตรง และได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว รายงานจาก Business Insider อ้างอิง https colon slash slash www businessinsider com slash openai market share เจ็ดศูนย์ศูนย์ billion sam altman check Sora AI สองศูนย์สองห้าหนึ่งศูนย์ question mark utm underscore source เท่ากับ check com https colon slash slash www businessinsider com slash openai market share เจ็ดศูนย์ศูนย์ billion sam altman check Sora AI สองศูนย์สองห้าหนึ่งศูนย์ question mark utm underscore source เท่ากับ check com ระบุว่า Sora มียอดดาวน์โหลดทะลุ หนึ่ง ล้านครั้งภายใน ห้า วัน และขึ้นอันดับต้นๆของ App Store ในหลายประเทศแสดงให้เห็นถึงการขยายสนามแข่งขันจากแชทบอทไปสู่วิดีโอ AI อย่างเป็นทางการ Sora ถูกออกแบบมาให้เน้นการสร้างคลิปสั้นๆ ในรูปแบบวิดีโอแนว ตั้งที่แชร์ได้ง่ายคล้ายกับ TikTok หรือ Reels ของ Meta ทำให้เกิดกระแสการแชร์ผลงานบนโซเชียลมีเดียอย่างรวดเร็ว กระแส Sora ยังส่งผลกระทบต่อแพลตฟอร์ม AI อื่นๆ ทั้งในด้านการเข้าชมเว็บไซต์ และเวลาที่ผู้ใช้ใช้บริการโดยรายงานจาก TechCrunch อ้างอิง https colon slash slash techcrunch com slash สองศูนย์สองห้า slash ศูนย์เก้า slash หนึ่งหก slash Gemini ขีด tops ขีด the ขีด app ขีด store ขีด thanks ขีด to ขีด new ขีด AI ขีด image ขีด model ขีด nano ขีด banana slash question mark utm underscore source เท่ากับ check com https colon slash slash techcrunch com slash สองศูนย์สองห้า slash ศูนย์เก้า slash หนึ่งหก slash Gemini ขีด tops ขีด the ขีด app ขีด store ขีด thanks ขีด to ขีด new ขีด AI ขีด image ขีด model ขีด nano ขีด banana slash question mark utm underscore source เท่ากับ check com พบว่าในช่วงที่ Sora เปิดตัวเว็บไซต์เนื้อหาข่าว และสารานุกรไลน์อย่างวิกิพีเดียมีการเข้าชมลดลงประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อนสะท้อนให้เห็นว่าผู้ใช้หันมาดูวิดีโอ AI และคอนเทนต์สั้นๆ มากขึ้น ตลาด AI แตกตัว คู่แข่งหน้าใหม่ทยอยโผล่ รายงานของ SimilarWeb ยังระบุอีกด้วยว่า นอกจากคู่แข่งหลักอย่าง ChatGPT และ Gemini แล้ว ตลาด AI แชร์ตกบอร์ดและการสร้างเนื้อหากำลังถูกแบ่งออกเป็นหลายส่วนย่อยๆ Perplexity AI ด้านการค้นหาข้อมูลมีส่วนแบ่งเพิ่มขึ้นเป็น สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ Claude Anthropic ขยับจาก หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เป็น สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ DeepSeek เคยเป็นดาวรุ่งด้วยส่วนแบ่ง หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์เมื่อ หก เดือนก่อนแต่ลดลงเหลือเพียง สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Grok X เคยขึ้นไปแต่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก่อนจะตกลงมาเหลือ สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ Microsoft Copilot ยังคงทรงตัวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ตลอดทั้งปี ตลาดรวมของ AI แชร์ตกบอร์ดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการเข้าชมรวมกันเกือบ ร้อย พันล้านครั้งจากเครื่องมือ AI กว่า หมื่นห้าพัน รายการทั่วโลก และมีอัตราการเติบโตแบบปีต่อปีสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อำนาจอยู่ในมือบริษัทยักษ์ใหญ่ นักลงทุนชื่อดังอย่างชามาตพาลิหาพิทยา ชอมแมทพาลิหาพิทยาได้วิเคราะห์ข้อมูลตลาด AI อ้างอิง https colon slash slash x com slash chomth slash status slash หนึ่งเก้าแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่เก้าสองสี่สี่ห้าแปดหนึ่งเก้าเจ็ดสี่เจ็ดสอง https colon slash slash x com slash chomth slash status slash หนึ่งเก้าแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่เก้าสองสี่สี่ห้าแปดหนึ่งเก้าเจ็ดสี่เจ็ดสองวงเล็บปิดวงเล็บปิดจาก SimilarWeb และชี้ให้เห็นว่ากระแสการเติบโตของเทคโนโลยี AI กำลังเข้าสู่ยุคที่บริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่ได้เปรียบกว่า เพราะพวกเขามีฐานผู้ใช้และระบบนิเวศที่กว้างขวางกว่าสตาร์ทอัพ OpenAI ยังคงครองส่วนแบ่งตลาดสูงสุดแต่กำลังเสียส่วนแบ่งให้กับ Google และ Meta ที่มีความได้เปรียบในการเข้าถึงผู้ใช้ โดยตรงส่วน xAI ของอีลอน มัสก์อาจจะต้องหาพันธมิตร หรือเข้าซื้อกิจการเพื่อขยายฐานผู้ใช้ ในขณะเดียวกันพาริหาพิทยาเตือนถึงแนวโน้มของเครื่องมือ Coding Agent ที่เติบโตช้าลงเนื่องจากไม่ตอบโจทย์การใช้งานจริงในระดับองค์กรผู้ใช้จำนวนมากเลิกใช้งานหลังจากทดลองใช้ในช่วงสั้นๆ สะท้อนให้เห็นว่าตลาด AI กำลังเข้าสู่ช่วงคัดกรองเทคโนโลยีที่มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพจริง อย่างไรก็ตามการที่ Google ผนวก Gemini เข้าไว้ในระบบบริการของตัวเอง ตั้งแต่การค้นหา Search ไปจนถึง Android และ YouTube ทำให้ Google สามารถเข้าถึงผู้ใช้นับพันล้านคนทั่วโลกได้ในทันที ซึ่งแตกต่างจากสตาร์ทอัพที่ต้องสร้างฐานผู้ใช้จากศูนย์ Google สามารถฝัง Gemini เข้าไปในบริการที่คนใช้อยู่ทุกวันได้ทันทีเช่นฟังก์ชัน ช่วยเขียนอีเมลแก้ไขภาพหรือสรุปเนื้อหาใน YouTube ซึ่งช่วยเพิ่มจำนวนผู้ใช้ โดยไม่ต้องโฆษณาอย่างหนักแนวทางนี้อาจเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ Gemini ค่อยๆแซงขึ้นมาในตลาด โดยใช้จุดแข็งด้านระบบนิเวศแทนที่จะเร่งเติบโตแบบฉาบฉวยเหมือนกับแพลตฟอร์มหน้าใหม่หลายราย